สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูจะมาสอนเกี่ยวกับการระบายสีน้ำด้วยเทคนิค negative painting ก่อนอื่นนะคะ ต้องมาดูก่อนว่า negative painting คืออะไร negative painting คือการระบายสีจากหน้าไปหลังนะคะ โดยเราจะเว้นกระดาษบางส่วนไว้นะคะ ให้เกิดเป็นรูปทรงตามที่เราต้องการ และทุกชั้นที่เราระบายสีทับลงไป เราจะผสมสีให้เข้มขึ้นค่ะ ทีนี้นะคะเราก็มาดูว่าเราควรจะใช้สีอะไรนะคะ ใช้สีเฉดไหนในการทำงานแบบ negative painting ด้วยความที่งาน negative painting เนี่ยเราจะระบายทับกันหลายชั้น ครูจะแนะนำให้นักเรียนเลือกสีที่มีความเข้มนะคะ อย่างเช่น สีม่วง สีน้ำเงิน สีน้ำตาล แบบนี้จะสร้างระยะให้กับภาพได้มากขึ้นค่ะอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานวันนี้นะคะ กระดาษครูใช้เป็นกระดาษร้อยปอนด์ที่นักเรียนสามารถที่จะซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปนะคะ พู่กันครูใช้เบอร์สิบสองค่ะ เป็นพู่กันของสง่า ส่วนสีวันนี้นะคะ ครูเลือกใช้เฉดสีน้ำเงินในการทำงานค่ะโอเคค่ะ เรามาเริ่มต้นการทำงานกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะครูแปะกระดาษกับเทปกาวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะเริ่มร่างภาพนะคะ ด้วยการวาดต้นไม้สามต้น กระจายตัวกันอยู่ ให้ต้นไม้แต่ละต้นนะคะ มีระยะห่างระหว่างกันค่ะในขั้นตอนของการร่างภาพนะคะ ครูจะย้ำนักเรียนเสมอว่าให้เราร่างเบาๆ ไม่ต้องไปกดน้ำหนักเข้มนะคะการวาดภาพต้นไม้นะคะ ต้นไม้เนี่ยเป็นรูปทรงธรรมชาติ เพราะฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องไปเครียดมากว่ามันจะเหมือนกับตัวแบบที่เราได้มาไหมนะคะ แค่จับลักษณะของต้นไม้ให้ได้ก็พอ ต้นไม้ส่วนโคนจะใหญ่กว่าส่วนปลายยอดนะคะ นักเรียนก็ต้องวาดด้านล่างให้ใหญ่กว่าด้านบนเมื่อนักเรียนร่างภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาเริ่มลงสีชั้นแรกกันค่ะ สีชั้นแรกครูจะใช้เป็นสีน้ำเงินอ่อน การใช้สีน้ำ ถ้าเราอยากให้สีอ่อนก็ต้องผสมน้ำเข้าไปเยอะๆนะคะ เวลานักเรียนผสมสีก็ค่อยๆเพิ่มน้ำนะคะ ดูจนได้ค่าสีที่เราต้องการ การระบายสีในชั้นแรกจะใช้วิธีการระบายเรียบนะคะ โดยวิธีการเลี้ยงน้ำด้านบน การเลี้ยงน้ำนะคะ ครูจะอธิบายในคาบเรียนเสมอว่าให้นักเรียนระบายสีลงไปโดยที่ยังเหลือน้ำสีอยู่บนผิวกระดาษอยู่ การเหลือน้ำสีลงบนกระดาษบางส่วนนะคะ จะทำให้เราระบายต่อสีได้ง่ายขึ้นค่ะ ในการระบายเรียบนักเรียนต้องเอียงกระดานนะคะ อาจจะหาเป็นกล่องหรือว่าเป็นกระดานวาดรูปรองด้านหลังกระดานก็ได้ค่ะ และก่อนจะระบายสีในแต่ละครั้ง นักเรียนควรจะผสมสีรอไว้เลยค่ะ ให้เพียงพอต่อการระบายในหนึ่งชั้น ระบายไปเรื่อยๆค่ะ นักเรียนอย่าลืมเรื่องของการ เลี้ยงน้ำบนกระดาษนะคะ พู่กันที่ครูใช้วันนี้นะคะ เป็นพู่กันสีโปสเตอร์ ไม่ใช่พู่กันสีน้ำนะคะ พู่กันสีโปสเตอร์เนี่ยก็จะอุ้มน้ำได้น้อยกว่าพู่กันสีน้ำ เวลานักเรียนใช้ก็ต้องขยันจุ่มสีบ่อยๆนะคะ เพื่อให้การระบายต่อเนื่องกัน หลังจากที่ระบายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะต้องปล่อยให้สีชั้นที่หนึ่งแห้งสนิทก่อน ถ้าใครมีไดร์เป่าผมที่บ้านก็ใช้ไดร์เป่าผมช่วยให้กระดาษแห้งไวขึ้นก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ตากกระดาษไว้เฉยๆนะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีก็เริ่มแห้งแล้วค่ะหลังจากสีชั้นที่หนึ่งแห้งสนิทแล้วนะคะ เรามาต่อชั้นที่สองเลย ชั้นที่สองใช้วิธีการระบายเหมือนเดิมเลยค่ะ เพียงแค่เราผสมสีน้ำเงินให้เข้มขึ้น การเข้มขึ้นของสีน้ำก็คือการลดปริมาณน้ำลงค่ะในการระบายชั้นที่สองนี้นะคะ เราจะเริ่มระบายแบบเทคนิค negative painting แล้วค่ะ คือเราจะระบายพื้นและเราจะเว้นต้นไม้ไว้ ต้นไม้ที่เราเว้นไว้นะคะ ก็จะเป็นสีของชั้นแรก ระบายแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนจบชั้นที่สอง ตรงไหนของภาพที่เป็นช่องเล็กๆนะคะ หรือว่าเป็นพื้นที่เล็กๆ ให้นักเรียนจับพู่กันให้ตั้งฉากกับกระดานค่ะ แล้วใช้ปลายพู่กันในการระบาย บางส่วนของคลิปครูอาจจะไม่ได้พูดบรรยายตลอดเวลานะคะ เพราะว่าเทคนิคการทำงานก็เป็นเทคนิคเดิม นักเรียนก็ฝึกทำไปเรื่อยๆค่ะ พอนักเรียนระบายสีชั้นที่สองเสร็จแล้วนะคะ ก็ทิ้งไว้ให้กระดาษแห้งสนิทค่ะ พอกระดาษแห้งนักเรียนก็จะเริ่มร่างภาพเป็นต้นไม้อีกหนึ่งชั้นนะคะ ครูจะเรียกว่าชั้นที่สอง ต้นไม้ชั้นที่สองนี้นะคะ ให้นักเรียนวาดต้นไม้เพิ่มลงไประหว่างต้นไม้ชั้นแรก วิธีการวาดก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ต้นไม้ชั้นที่สองนี้นะคะ วาดให้มีขนาดเล็กลงมากว่าชั้นแรกหน่อย เพราะว่าอยู่ไกลกว่า โอเคค่ะ หลังจากร่างภาพในชั้นที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเริ่มลงสีในชั้นต่อไป ในชั้นนี้เราจะผสมสีน้ำเงินให้เข้มขึ้นค่ะ เริ่มต้นระบายจากด้านบนลงด้านล่างเหมือนเดิมค่ะ เลี้ยงน้ำไว้เสมอเพื่อให้การระบายต่อสีของเราต่อได้ง่ายขึ้น แล้วก็ไม่เกิดรอยต่อระหว่างชั้นสีค่ะ การใช้พู่กันในการระบายสีนะคะ ถ้าเรารู้เทคนิคของการใช้พู่กันก็จะทำให้เราสามารถใช้พู่กันหนึ่งด้ามจบงานได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนพู่กันบ่อยๆ ตรงไหนที่เป็นพื้นที่เล็กๆก็ใช้ปลายพู่กันในการระบายค่ะ เมื่อนักเรียนระบายครบแล้วนะคะ ก็ปล่อยกระดาษไว้ให้แห้งเหมือนเดิมค่ะ ในคลิปนะคะ ครูใช้ไดร์เป่าผมช่วยเพื่อให้งานของเราแห้งไวขึ้น เมื่อกระดาษแห้งสนิทแล้วนะคะ ก็ทำซ้ำเหมือนเดิมเลยค่ะ ร่างภาพต้นไม้ในชั้นที่สาม เพิ่มลงไป การร่างภาพในชั้นที่สามนี้นะคะ ต้นไม้ก็จะมีขนาดเล็กลงค่ะ ถ้านักเรียนดูคลิปครูตอนทำงานนะคะ ช่วงไหนที่นักเรียนรู้สึกว่าครูทำไวไปนะคะ ก็ให้กดหยุดไว้ก่อน แล้วก็ทำจนเสร็จ แล้วก็ค่อยกดดูวิดีโอต่อนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงในการลงสีชั้นที่สามแล้วค่ะ สีชั้นนี้จะเป็นสีชั้นสุดท้ายที่เราจะระบายนะคะ สีน้ำเงินจะเป็นสีน้ำเงินเข้ม ระบายเหมือนเดิมเลยค่ะ ระบายส่วนที่เป็นพื้นและเว้นรูปที่เป็นต้นไม้ไว้ ระบายไปเรื่อยๆจนเต็มกระดาษค่ะ ในชั้นที่สามนี้นะคะ จะใช้ปลายพู่กันในการระบายเยอะหน่อย เพราะว่าพื้นที่เริ่มแคบค่ะ จะเป็นพื้นที่เล็กๆที่เราต้องใช้ความระมัดระวังในการระบาย พอเราเริ่มระบายชั้นที่สามนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าระยะของภาพเริ่มมีความลึกมากขึ้นนะคะ ตอนนี้นะคะ ชั้นที่สามก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รอให้กระดาษแห้งแล้วค่อยแกะเทปกาวนิตโต้ออกนะคะ เวลาแกะเทปกาวนิตโต้ออกนะคะ ให้นักเรียนลอกเทปกาวนิตโต้ให้แนบไปกับกระดาษนะคะ ค่อยๆแกะค่ะ ไม่ต้องรีบ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการระบายสีน้ำแบบ negative painting นะคะ นักเรียนลองไปฝึกนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนมีคำถามก็พิมพ์ทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลย ขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุขในการเรียนสีน้ำนะคะ สวัสดีค่ะ